สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับมีอยู่สามแบบนะครับวันนี้มาให้ชมนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนเลยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับติดต่อมาได้สองช่องทางนี้นะครับแนะนำให้โทรมาสั่งซื้อเลยนะครับจำรุ่นจำราคามานะครับจำรุ่นจำราคามาแล้วก็บอกชื่อที่อยู่ทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับเรามีแอดมินคอยรับโทรศัพท์อยู่ตลอดนะครับสอบถามได้ทุกเรื่องนะครับอ่ะมาดูรุ่น เอ็ม โฟร์ ก่อนนะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับราคาอยู่ที่ สองพัน นะครับตัวนี้รุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ ตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ยก็จะมี roller แถมไปให้เลยนะครับในชุดนะครับ มีอุปกรณ์ให้ตามนี้นะครับมียางหนึ่งชุดลูกดอกหนึ่งลูกท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์ให้หนึ่งชุดนะครับปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ย ที่มีเพิ่มขึ้นมาก็จะมีเป็น roller ให้นะครับตัวนี้ ตามนี้นะครับ อ่าเพิ่มเป็นสองระบบได้นะครับถ้าสองระบบเพิ่มเพิ่มเงินสองร้อยบาทนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับถ้าเพิ่มเป็นสองระบบราคาจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับยิงปลาอย่างเดียว สองพัน นะครับตัวนี้รุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับเป็นงานไม้ประดู่นะครับประกบคู่ชุดราง เค วัน นะครับราง เค วัน ก็ ใครที่ติดตามก็จะรู้นะครับมันจะเป็นร่องข้างในนะครับจะมีร่องเก็บสาย พี อี นะครับมีความปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับตัวนี้ระบบไกเรากล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับเพราะว่าระบบกลไกภายในเราออกแบบมาล็อกแน่นหนาแข็งแรงนะครับแล้วก็ วัสดุที่นำมาทำกลไกเนี่ยเป็นสแตนเลสเกรดแข็งนะครับไม่สึกหรอง่ายนะครับการรับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับดูแลให้ฟรีตลอดชีพนะครับซ่อมให้ฟรีตลอดชีพนะครับ ใช้ไปสิบ ยี่สิบ สามสิบปีถ้ามีปัญหานะครับถ้าซ่อมไม่ได้เกินเยียวยาเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับถ้ามีปัญหาได้ในอนาคตนะครับระบบไกเรารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับทุกรุ่นทุกแบบทุกราคานะครับ ไม่ว่าจะซื้อไปเฉพาะไกนะครับเราก็รับประกันให้ตลอดชีพนะครับเฉพาะไกสามร้อยรวมส่งนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับบวกค่าส่งห้าสิบเอ็ดบาทนะครับไก่ ไก่เราขายอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับมีค่าส่งห้าสิบเอ็ดบาทนะครับ แต่อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับเอ้ยสามร้อยห้าสิบบาทนะครับไก่ นะครับเรารวมค่าส่งให้แล้วนะครับจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางเลยนะครับราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่งนะครับเฉพาะไก่นะครับ รับประกันให้ตลอดชีพเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับเป็นรุ่น ที่ถูกที่สุดนะครับตัวนี้เป็นรุ่นจัดโปรนะครับเมื่อก่อนราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับตอนนี้ลดเหลืออยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับจากราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นงานยิงปลานะครับ นี่ครับเป็นงานไม้กระถินเทพาสีดำนะครับยิงปลานะครับถ้าทำเป็นสองระบบเพิ่มเงินสองร้อยบาทเหมือนกันนะครับทำสองระบบได้ครับตัวนี้สองระบบจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับระบบเดียว หนึ่งพันห้าร้อย นะครับยิงปลายิงปลายิงนกอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสองระบบนะครับ อุปกรณ์นะครับตามนี้นะครับอุปกรณ์ยิงปลาจะไม่ได้ roller นะครับถ้าเป็นตัวยิงปลา หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยจะเป็นปีกธรรมดานะครับมัดตรงนี้นะครับ มัดยางปกติเลยนะครับแบบใช้งานทั่วไปนะครับก็คือมัดยางตรงปีกเลยนะครับไม่ได้ใส่ roller ให้นะครับถ้าเพิ่มเป็นสองระบบถึงจะมี roller นะครับตัวตัว หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย ถ้าเพิ่มเป็นสองระบบก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็จะได้ roller ไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีชุดดันลูกอะไรให้ครบนะครับแต่ถ้าเป็นชุดยิงปลาก็จะได้ตามนี้นะครับ พันห้า สองระบบพันเจ็ดนะครับ ตัวนี้กำคอสีดำไม้กระถินเทพานะครับใครอยากได้รุ่นนี้ก็แจ้งมาเลยนะครับ ต่อมานะครับกำคอลายไทยนะครับ ตัวนี้กำคอลายไทยราคาจะอยู่ที่ สองพัน นะครับ สองพัน เหมือนกันนะครับ สองพัน จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับ มี roller ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ มี roller ให้ในชุดนะครับ ชุดยิงปลา สองพัน นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นสองระบบก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับกำคอลายไทยนะครับ ใครอยากได้รุ่นนี้สั่งกำคอลายไทยนะครับ สองพัน นะครับ สองระบบ สองพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดู รูปทรงมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับ ใครสนใจรุ่นนี้สั่งมาได้นะครับกำคอลายไทย สองพัน นะครับ สองระบบ สองพันสองร้อย นะครับ ก็ อ่ารุ่น เนี่ยรุ่นรุ่นที่ราคา สองพัน ขึ้นไปเนี่ยก็จะได้เป็น roller นะครับ เป็น roller อย่างตัวนี้ก็ได้เป็น roller นะครับ อ่าเป็นงานงานเฉพาะงานยิงปลาก็จะได้ roller เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าตัวพันห้าเนี่ยตัวถูกเนี่ยตัวจัดโปรอยู่เนี่ยจะไม่ได้ roller นะครับ จะเป็นปีกธรรมดานะครับ มัดใส่รูปีกเลยนะครับ มัดยางใส่รูปีกนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ ก็ อ่า ทวนนะครับ ตัวนี้ สองพัน นะครับสองระบบ สองพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ เอ็ม โฟร์ นะครับกำคอกระถินเทพาสีดำรุ่นจัดโปรเนี่ย ราคา พันห้าร้อย นะครับสองระบบเพิ่มสองร้อยเป็น พันเจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้ก็ สองพัน สองระบบเพิ่มสองร้อยเป็น สองพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ ตามนี้นะครับ อุปกรณ์ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ถ้าเป็นตัว สองพัน เนี่ยก็จะได้ roller เลยในชุดยิงปลานะครับ ถ้าเพิ่มเป็นสองระบบก็จะได้อุปกรณ์ อ่า ยิงสองระบบไปก็จะมีลูกเหล็ก อ่าลูกห้ามิลให้หนึ่งร้อยลูกนะครับสองระบบ ถ้าเพิ่มสองระบบจะมีลูกห้ามิลยิงนกนะให้หนึ่งร้อยลูกนะครับ แล้วก็มีชุดเหล็กเหล็กดันลูกนะครับเพิ่มมานะครับ ชุดเหล็กดันลูกแล้วก็เจาะฝังแม่เหล็กนะครับ ต้องเจาะฝังแม่เหล็กใส่กับรางนะครับ บางคนจะซื้อไปเป็นยิงปลาเลยแล้วไปเจาะฝังทีหลังมันเจาะยากนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เจาะยากเพราะว่าต้องเจาะข้างรางนะครับ เราไม่ได้เจาะลงกลางราง ถ้าเจาะลงกลางรางเนี่ย งานเรามันมีร่องเชือกนะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็มาตันร่องเชือกนะครับทำให้เชือกมันลอยขึ้นมานะครับ เวลายิงก็อาจจะติดขัดนะครับ เราต้องเจาะข้างรางนะครับ ให้มันอยู่ติดอยู่ข้างรางนะครับ ก็เจาะยากอยู่ครับ เจาะ เจาะถ้าเจาะ ออกมาข้างนอกเกินก็ทะลุออกข้างนอกนะครับ ถ้าเจาะเข้าในเกินก็ทะลุเข้าข้างในนะครับ ต้องมีแบบต้องมีต้องมีแท่นเจาะนะครับ ครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ใครสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ โทรมาแจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับ บอกรุ่นบอกราคามานะครับ แล้วก็บอกชื่อที่อยู่ทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปค้นหาอะไรยุ่งยากนะครับ โทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับ บอกรุ่นบอกราคาถูกก็จะได้สินค้าไปตามที่เราสั่งเลยนะครับ ถ้าเราสั่งรุ่นลายไทยนะครับกำคอลายไทยก็จะได้รุ่นนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเราสั่งกำคอเฉยๆก็จะไม่ได้รุ่นนี้นะครับ ต้องสั่งให้ตรงรุ่นนะครับ อย่างนี้เนี่ยก็เป็นกำคอกฐินเทพาสีดำนะครับ รุ่นพันห้านะครับ ก็แจ้งมาแบบนี้นะครับ มันก็จะมีรุ่นอื่นอีกนะครับกำคอนะครับ มันมีหลายแบบนะครับ ต้องต้องแจ้งมาให้ถูกนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ